ขเนย หมอนนะคะ ภาษาเขมรเขาเรียกขเนย ขเนยก็ได้ หรือขเนย แปลว่าหมอน มีคนให้ของขวัญ เขาให้ขเนย ขเนยแปลว่า หมอน เอาไว้หนุน หัวเวลาเรานอน จะเอามานอนกอดก็ได้ค่ะ เราไม่มีแฟน เรากอดขเนย กอดขเนยแล้วมีความสุข ขเนยแปลว่าหมอน เนียงออร์ เนียงออร์ก็แปลว่า น้องดีใจหรือหนูดีใจ มนึจัดเจีย มนึ จัดเจีย แปลว่าคนใจดี กีออย เขาให้ เอ็นยัว เราเอา ยัวโม เอามา เอามา โยโม